มีคนอยากมาอยู่น้ำเจ้าบ่
โดย
ไผล่ะ
โอน้ำนั่นแหละ
หลานท่านหมอนะเป็นไงเราจะมาจากอยู่นะ
แม่น บ่มีวันอยู่เพิ่นน่ะ
อ้าวเพื่อนเราเด้อจ้ะ
เพื่อนในเฮือนนั่นนั่นของเชื่อจังนำเพิ่นแหละ
เขาอันไล่ออกเลยบ่
ยังบ่ทันไล่ดอกของเพิ่นอยากมาอยู่นี่เพิ่นน่ะ
อ้าวอยู่จะได้เฮือนเจ้า
แม่น
เจ้าบ่มีผัว เพิ่นก็บ่มีผัวบ่เพิ่นว่านะ
โดย
ก็เลยอยากมาอยู่
โดย
เจ้าสิให้มาอยู่อยู่บ่
มันถ้าอยากมาอยู่อ่ะอันนี้ก็เว้าบ่ได้มาว่า มันนอนว่าบ่ให้มาอยู่มันยันเพิ่นเครียด
เจ้าสิให้เพิ่นมาอยู่
บ่มีผัว เพิ่นอยากมาอยู่กับเพิ่นมา
อืม
แต่เพิ่นนั่นแหละ
ว่าดอกสิให้หมู่มาอยู่นำ
อยู่กับเพิ่นก็นอนนอกนี่แล้ว
มันก็หนาวแล้ว
มากับลูกเพิ่นนั่นแหละนอนนอก
เออว่าเจ้าได้ผาเฮือนบ่
โดย
เออเจ้าน่ะตัดสินใจแล้วว่าสิให้หมู่มาอยู่นำ
ยังยังบ่ได้ตัดสินใจยังหมู่ยังบ่ได้เว้าอันนี้ก็
แม่น ฮะ
ยังบ่ได้เว้านำหมู่
แล้วแต่เจ้าได้น่ะข่อยบ่ได้ห้ามได้อย่าใครเยอะเฮือนเจ้าเองเนาะเจ้าอยากให้ไปมานอนก็นอนแหล้ว
ได้ยิน แม่น แม่น แม่นฮะอันนี้ก็ยังบ่ได้เว้าได้ได้ยินแต่เขาอ่านกัน
ก็แอนกัน
โดย
เออ แม่นบ่บาทนี่ อยู่เฮือนสาวแตงอ่อนพี่น้องเนาะแต่ก่อนเฮาสิมุงแต่ตัวนี้ แต่ก่อนเฮาสิมุงแต่ตัวนี้ บัดนี้เลยที่ บ่าวบอสว่าสิเอาออกตัวมันขาดนี่สิมุงให้ไหม ตัวที่มันอันนั้นนี่เฮาก็สิง่ายออกง่ายตัวนี้ออกพอง่ายตัวนี้ออกแล้วเฮาก็สิเอา ผ้า มาแนบใส่เลยบ่ต้องม้างออกพี่น้องให้มันให้มันแน่นว่าซั่นซะให้มันแน่นกว่าเก่าเนาะเฮาบ่จำเป็นต้องม้างออก ตัวใดมันดอกเขาก็ บ่มากเอานะพี่น้องมีแต่ว่า ลุย ลุยอันตามนั่นเลย ลุยตาม ตามสบายเลยก็ว่าได้นะพี่น้องเนาะ อืม พี่น้องเราตากเสื้อผ้าไว้แบบนั้น นะ ก็จะทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดีก่อน พี่น้องเบิดสุบุสุคนเบิดสมองสุบอน วันนี้เบาลิก็อยู่ที่เรือนสาวแตงอ่อนอีกแล้วพี่น้องเนาะหลังจากที่มาเทื่อนึง งามดีพักสาวแตงอ่อนนี่ เบาลิสิลกเอาไป นั่นก่อน ลกเอาใส่ตู้เย็นไว้ จะหน่อยมันแก่ได้นี่ เฮ้ย แล้วก็จักหวานผักคือกันสาวแตงอ่อนพี่น้องเนาะ เดผักซี งามงามงาม ถือว่าพัฒนา รู้จักความสาวแตงอ่อนนี่พี่น้องเอ้ย ผักกาดซ้อมตัว กาดซ้อม กาดแก่ แซ่บอยู่พี่น้องเนาะ ผักกาด ได้สาวแตงอ่อน แอบไปหาท่านหมอมาแล้วกินนี่ เอ้าพอน้องแพทย์มาได้ใช้นะ
สบายดี
พอน้องแพทย์มาได้ถึงแล้วบ่
นะฮะตมานี่ค่ะ
อ่าเดี๋ยว
อาตมาคือกัน
สบายดี
จะไปแอบแอบไปหาไผเอาความจริงดู
ถามเพิ่นเด้อพอเลย
ไปรีดน้ำอู้น้ำ
เอาแล้ว
อุน้ำ
เลย
อุน้ำอยู่เฮือนเจ้าบ่มีบ่
มีหอยไปรีดน้ำเพิ่นเพิ่นพัวเพิ่นปะไปรีดน้ำเพิ่น
อ่าอุน้ำน่ะผัวปะ
เลย
แล้วเจ้าน่ะไปดินน้ำอุน้ำ
เลย
คอยว่าเจ้าไปรีดน้ำท่านหมอ
เพิ่นมาแต่สอนเมื่อกี้นี่เพิ่นว่า
ข้อยว่าเจ้าไปหาท่านหมอได้ บ่แม่นบ่ซะ
บ่แม่นไปเล่นน้ำอู้น้ำ
ท่านหมอเพิ่นเดียวเห็นเจ้าฮะสาวแตงอ่อนมาหาแล้วอ่ะ
เจ้าแล้วในบ่แม่นจริง เป็นแนมเบิ่งคน
โอ้บ่ได้ไปเนมบางคนเนาะ
เลย
เจ้าก็ได้ สาวแตงอ่อนพี่น้องเอ้ย
บ่เชื่อท่านอ่อนดอกข่อย สิเชื่อท่านหมอบัดนี้
อ่าตัว จักสิว่าจังใด
ข่อยเริ่มเชื่อท่านหมอแล้วท่านอ่อนเลย ว่าเจ้ามักท่านหมอฮะ
บ่ได้มักเลยไปเล่น
ไปเล่นซื่อ
แม่นไผสิอยู่แต่ในเฮือนหลายเนาะไปหาเลาะแหละ
เออ
อ่าตัว
ไปเลาะหาท่านหมอบ่
บ่แล้ว
บ่ได้ไป บ่ได้ไปหาท่านหมอ ไปหาชาวอูน้ำ
โดย โดย
หมู่กันบ่หรือว่าจังได แล้วเป็นน้องบ่
แม่นเป็นรุ่นน้อง
แล้วเป็นรุ่นน้อง
โดย
อืม แล้วไปเล่นน้ำเล้า
โดยลิ้นเล่า
ท่านหมอเพิ่นสิเริ่มมื้อนั้นได้ได สนใจเจ้าได้
บ่แล้วสนใจก็บ่เอา
บ่เอาเนาะ
โดย
เด็ดขาดเนาะ
โดย
อืม เด็ดขาดเลยครับท่านหมอ
บ่เอาคือเที่ยวไปหาเราวะ
บ่เอาคือเตี้ยไป
บ่ได้ เที่ยวไปหาก็บ่ได้ไปหาเรา
แสดงค่อยเข้าใจผิดบ่
ไปหาเนาะ ไปหาน้องเราบ่
หาหลานบ่แม่นน้อง
หาหลานเรา
โดย
อืม
คันนี้ไปหาเราก็ไปหาเฮือนเราพู้นแล้ว
อืมใกล้ๆกันเด้ข้อยก็นึกว่าเจ้า ไปหาเราเนาะเบาลีเนาะ
อืม ท่านหมอก็แชทมา
โอ้เราสิมีโทรศัพท์มาที่ใจ
สงสัยอยู่ ท่านหมอนะ
แม่น
ท่านหมออยากได้โทรศัพท์ได้เพิ่นว่านะ
เจ้าแล้ว
อยากได้โทรศัพท์แล้วสิได้
อยากได้ก็เราซื้อเอาเอง
มาโทรหาเจ้าว่ะ โทรหาชาวแตงอ่อนว่ะ
อยากได้ก็เราซื้อเอาเอง
อืมอืม
เรารวยบ่ ดูสถานอ่อน
จะรวยจะบ่รวย ขายดินไปแต่งเมียเขาเมียก็บ่ปะแหละ
ขายดินไปแต่งเมีย
แม่น
ขายจังได๋เราเว้าว่าเราอันนั้นเนาะ
ถามกว่า ไม่เฒ่าเราก็ยังเว้า
แล้วขายตู้เลย
อืม
ขายดินนี่แหละ
ใช่ได้แล้วแหละเจ้า
เจ้าบ่ได้ใช้ไล่ใช่อันท่านหมอบ่
เว้าเว้าความจริงแหละเราก็
บอกความจริงเลย
แม่นเราจะบ่ ไปแต่งเมียเขาเมียก็บ่ปะแล้วอะ เสียดาย คำก็เป็น เป็นบาทพวก แต่งเมียแล้วอะ
อืม
เบิดแนวขายบัดนี้ใครจะมาแต่งเอาเจ้ากันเนาะ
ถ้าเรามีแนวขายเราสิมาขายมาแต่งเจ้าอยู่เลย
ไม่ถามว่า แต่งก็เบ้า
อ่ะคือว่าเขาลองเท่าไดเว้ามื้อน่ะ
จากแล้วว่าเนี่ยอันนี้ก็บ่อยากเนี่ย
เออตัวเราว่าสิมาแต่งเอาอยู่เราเก็บเงินก้อนเราอะ
แต่งก็เบา
หมอแท้ๆเนาะ
โดย
ข้อยสิไปบอกเราเด้อ ว่าชาวแตงอ่อนน่ะสิบ่เอาเจ้าแบบนี้นะ
โดย
เจ้าสิบ่ใจเราเสียใจบ่
บ่ได้เสียใจแหละ
เออตัวข้อยสิไปบอกแล้วซะ
บ่
ชาวแตงอ่อนปฏิเสธเจ้าแล้วสิบ่เอาเจ้าว่ะ อย่าเสียใจนำหลังไหน
บ่ได้เสียใจแหละ
อายุซั่นน่ะ
อยู่แต่น้ำลูกนี่ก็เพลียวแหละ
อ่าเด้อ
ก็พอแหละ
อยู่นำเดียวลูกผู้เดียวก็พอเนาะแตงอ่อนเนาะ
โดย โดย
บ่สนใจนำลูกนำผัวเนาะ
โดย
อ่าเด้อ
ต้องสนใจน้ำแน่แล้ว บ่สนใจจะดีบ่ได้ได ผัวตัวเองเนาะ ผัวหมอ เจ้านอนนี่เจ้าคิดฮอดอยู่ว่าฮอดคิดฮอดท่านหมอเขาถามเลยเด้อ
บ่ได้ขึ้นฮอดแหละ
บ่มีความคิดฮอดจะดีนี้
โดย
บ่น่าเชื่อเลย
เออคำว่าผัวอะไรขึ้นฮอดนี่บ่แม่นผัว
โอ้ผู้บ่าวสิเนาะ
ว่านะ
ผู้บ่าวก็บ่แม่นบ่
เป็นฮอดได้ยังผู้บ่าวก็บ่แม่นบ่ได้คุยบ่ได้หยังกัน
เอาหยอกกันแตงอ่อนเลย เจ้าบัดไปดูเด้เฮ้ยค่อยเว้าหยอกดูผัด แฮงไปดิ
ไปดูหาแต่ไปมื้อนี้แหละ
มื้อนี้ได้
โดย
มื้อนี้ไปเที่ยวเดียวบ่มื้อนี้
โดย
มื้ออื่นไปอีกบ่มื้ออื่นนี่
จังว่าอันนี้ก็คือ ลางเทื่อก็บ่ได้ไปทำ
มื้ออื่นนี่จังหวะเนาะมื้อนี้นี่ไปเทื่อเดียว
แม่น
มื้ออื่นก็สิไปอีกเทื่อนึง
ค่อยรู้แล้วเจ้าที่นอนนะเจ้านะ
ข่อยบอกว่าให้ท่านหมอน่ะมาหาเจ้ามาเล่นนำเจ้าในเด้อข่อยว่า เจ้าจังบ่ได้ไปข่อยว่า
มาหาก็บ่เล่น มาหาก็บ่ไปเล่น
เจ้าไปรู้เด้
คันมาเจ้าใหม่หัวหรือบ่ท่านหมอท่านหมอนะ
เออ
มาทำไมเลย
ตรงนั้นบ่มัก
ใหม่แล้วได้ไหนเจ้าสิใหม่ได้ไหนเรากลายมาสิชื่อ
รู้จักอยู่บ่มัก รู้จักบ่มักหอมยังมา
อืม
อืม
มาถึงกับใหม่เลยสาวแตงอ่อนบอก
ว่าว่าเรานะว่าได้ว่าว่าเจ้าใช้ได้แล้ว
ไม่ใช่ไล่นะ
ใช้ได้แล้ว ว่าว่าเราขี้ข้านแต่เราบ่ได้ขี้ข้านเราเรามีแนวเฮ็ด
บ่มีได้เฮ็ดหยัง มีมันก็บ่คดก็มันค่ะ
มันเขาเราว่าน่ะ
มีได้เงิน มันเขาของมันเล่าหั่นแหละ คันเกิดว่าเราเว้าเขามือแล้วเขาเมียเอาก็ มีปัญหาเขาเมียเอาก็ ปันให้เลย
หึ
ว่าปันกับเมียว่าผู้ละสองบ่เพิ่นเว้า
ปั่นยังกับเมีย
ส่วนมันนั่นแหละ
มันเมียคนละสองไร่บ่
แม่นแล้วว่าอันนี้ก็ในในคำว่าเนาะ
อืม
มันราคาถูกเดี๋ยวนี้
อืม
เราหรือบ่ควัดบ่
บ่โคตร
คือเราค้าน
คือว่า แล้วช่วงการมันยังสิขวดเพิ่นน่ะ
แล้วถุงการพวก
แม่น
ท่านหมอนะว่านะ
แม่นอันนี้ก็ว่าน้ำเอื้อยน้ำน้องเขาดอก
เจ้าไปสอบถามน้ำเอื้อนน้ำน้องเขา
เอื้อยน้องเขาอะไรเว้าอันนี้ก็
เออตอบเพื่อจะ
คุณหัก
เลยจ้ะ
เพื่อจะคู่เรื่องของท่านหมอ
จอมหักเราแหงบ่เราจะชอบสอบถามเรื่องเรา
บ่ได้มักแหละ
เออบ่ได้มัก
สิไปกนมันช่วยเราบ่
ว่าแล้วได้ยินเขาว่าอะไรก็เว้านำเขา
อืม เป็นว่าสิไปกนมันช่วยเรา เออแตงอ่อน เนาะ แตงอ่อน ว่าตามเขาซื่อๆเนาะ
โดย
เจ้าน่ะบ่ได้คิดอิหยังดอกเนาะ
โดย
เออตะ
บ่ได้คิดนะ
นางอ้อยไปโรงเรียนบ่
โดยไปโรงเรียน
มาตะ นางอ้อยไปโรงเรียน สาวแตงอ่อนเพิ่นบ่ได้คิดหยังดอกแต่ว่าท่านหมอเพิ่นก็บ่เอาเนาะ
โดย
อืม
บ่คิดหยังเพิ่นแอบไปหาท่านหมอ
ไปลิ้นซื่อๆ
ไปทุกวันเลย
อืม วิ่นน้ำเอื้อยแล้วบ่
แม่น
เจ้า
เอื้อยลั่นละนางเนี่ยลิ้นกัน
อืม
ท่านหมอแล้วว่าเจ้ามักแล้วได้ฮะเดี๋ยวไปหาแล้ว
บ่ได้มักบ่ได้หยัง
เราเข้าใจผิดเจ้าได้น่ะ
ไปก็บ่ได้แองกับเราบ่ได้ว่านำเรา
แล้วไปแอบมองเนาะ จะไปแอบมองเราเด้อเจ้าเด้อคันไปเราบ่ต้องมองเราเด้อ เขาจะแนมเราน่ะเราคิดว่าเจ้ามักเราด้วยนะฮะ
บ่ได้แนมเบิ่งเราดอก
ก็สิเชื่อเราได้อบาดนี่ เจ้าไปแนมเราเองเนาะ ป่านนั้นว่าชาวจังว่าอันท่านหมอสิมาเล่นนำ แต่ชาวแตงอ่อนนี้เจ้าไปหาท่านหมอ ค่าดองเท่าไรสมมุติว่าชาวแตงแตงอ่อนท่านหมอสิแต่ง
จักแล้วบ่จักอันนี้ บ่มัน บ่ได้มัก
บ่นะสมมุติว่าอันเราสมมุติว่ามักกันซะสมมุติเอา หรือสมมุติบ่ได้บ่มักกัน
บ่ได้แน่มันบ่ได้มัก
ฮะ เออ บ่ได้มักสมมุติบ่ได้ จำพอแผ่น้อยนี่ได้ได้อยู่บ่ทำ รออยู่บ่ ก็ท่านหมอไผรอกับกันเนาะ ไผรอกับกันพอแผ่น้อยกับท่านหมอ
จำได้หาในกูจำ
บ่จัก
โดย
พอแผ่น้อยผมมีก็รอจากนี้
บ่จักอันนี้
ว่าทำมาท่านหมอ
โอ้ยผมหล่อจักดิข้อย
เอาคนเฮามันต้องฮู้ได้
คนเฮาน่ะ
หรือว่าเราบ่ได้มักเจ้าหรือเราว่าจะบ่รอบ่
แม่น เราก็ สิเว้าบ่ได้เด้นะว่าสิเว้าว่าข้อยหล่อกว่าบัด เราก็แบบว่า
คนของใจ
คนของใจสิเว้าแนวนั้นก็บ่บ่ได้ ก็เลยเว้าว่าทำนองว่าบ่จักหั้นนะก็สิส่ำกันนั่นแหละว่าซั่น ข้อยส่ำกับท่านหมอเลยดิ
<laughs> เจ้ากันว่ากระดานหมอนะ
นั่นแหละนี่คือหัวใจแล้ว
<laughs> สุดท้ายมาช้ำท่านหมอก็แผดเจ้านะ
เนาะสาวแตงอ่อน สาวท่านหมอ ที่ลึก
ไปรีแล้วเนาะแสดงว่าเนาะ บ่แตกต่างกันจังนี้บ่กับท่านหมอนะ เราบุปผาเราคันว่าเรื่องท่านหมอนะเรากินฮอดท่านหมอรถคันว่าเพิ่น
บ่ได้ขึ้นฮอดแหละ
คือยิ้มจ้ะเว้านี่คือยิ้มนำ
บ่ปากก็ซื้อ
เว้าเรื่องท่านหมอนี่ยิ้มอยู่บ่หุบเด้ มีหยังแอบแฝงอยู่ในใจอยู่แล้วสาวแตงอ่อน
บ่ได้มัก เราไม่อยากได้ยินฮอดชื่อเลา
เออบ่อยากได้ยินว่าชื่อ
ไปฮอดเฮือน
โดย
ไปฮอดเฮือน
ฮอดเทือนก็บ่แม่นจีไผเฮือนเราบ่ได้มักเรา
อื ม ตอน
เออ
ลี่อยู่ในตู้มาได้ละบ่น่ะ
ไปเล่นน้ำลานเรา
แต่เก้าท่านหมอบ่อยู่บ่ได้ไปเสื้อ
อืม
ไปเห็นนี่
ไปอยู่บ่
ท่านหมอบ่ได้อยู่ก็ยังไปเคยไปอยู่นะไปลิ้นน้ำลานเรา
เออ โอ้โอ้ฉัน แบบนั้นก็แบบนั้นข่อยก็บ่ได้ว่าอะไรเนาะสิร้อนตัวให้ช้าง
แม่น
บ่ได้มักก็ว่าบ่มัก
บ่มักแต่ก็อย่า
มันสิร้อนตัวเนาะแฟนเนาะ
แม่น
คือเจ้าบ่ได้ร้อนตัวบ่
มาแล้ว ผมบ่ได้มัก
เออ
ไม่รอดนะ
คิดว่าร้อนตัวสิดอก เช้าน้ำแล้วขอมาอยู่น้ำเจ้าบ่
โดย
จะได้จะว่าขอมาอยู่น้ำนะ
บ่มีวันอยู่นี่แหละคน
อืมท่านหมออิจฉาเจ้า
แล้วอิจฉาเจ้าบ่เอ้ย
อิจฉาสาวแตงอ่อน
อิจฉาเรื่องไหน
สาวแตงอ่อนมี
มีเพื่อน
มีเฮือน
เพื่อนบ่มี
เพิ่นน่ะบ่มีมีดินมีเฮือน อยู่อะ
เว้านั่นอยู่หั่นแหละ
แม่น อิจฉา
อันนี้
ข้อยได้ถามว่า มักบ่สาวแตงอ่อนสิเอาบ่กับเรา ย้านเลาบ่เอาว่ะ
เจ้าเชื่อพ่อแพทย์บ่
จะว่าจั่งใดบัดนี้
อันนี้ก็
เจ้าว่าอหลีบ่
บ่เอา
เจ้าก็บ่เอา
ละ โดย
สิเลาเสียใจเด้อะ
เสียใจก็อย่าเสียใจก็บ่ได้เอา
ข้อยสิไปบอกเลาเด้อ
บ่มัก
อืมเราเตรียมสินสอดพอสิมาขอเราอะน่ะ
ใจก็บ่มัก
จั่งใดก็บ่มักเนาะ
โดย
แม่นบ่มักแล้วก็บ่เอาเนาะ
โดย
แล้วไปคิดมักเอานำหลังเด้ บ่ได้เด้สาวแตงอ่อนเด้ อ๋อผู้เพิ่นไล่ไก่
ไอ้น้อยๆไล่บ่ทันบาดนี้ จะไปเฮ็ด
<laughs> เอาเนี่ยอะไรกันเนาะ
อ่า
เบิ่ง
ไล่เขาไก่น้อยเนาะ
แม่น
ตายกูเลยเบิ่ง
พ่อแพทย์อึ้งเรื่องสาวแตงอ่อนแอบไปหาท่านหมอบ่
อึ้งเลยครับ
ไปลิ้นน้ำเอื้อยแล้วเนาะ
โดย
จะเป็นนำหลานเลาบ่ จะอุบ่ อืมฮะผู้ใดผู้ใดอันนั้นน่ะ
ว่านี่
ว่ามันดัง
ผู้ใดแชตมาน่ะ
มันดัง
อ่าก็
เออดังซื้อ
จริง
ที่เรามีคนโทรมา
บ่มีไว้
ดังซื้อเนาะ
แม่น ครอบครัวมันเงินเบิด
เงินเบิดอ่ะ
โดย
ช่างว่าแท้จังอ่อน แล้วกินข้าวยังบ่แพทย์อันทานมองมันนี่ จะถามนะ
อืมกินข้าวสองสามคำได้แล้วอะ
กับยังน่ะอยู่วัดบ่
กินในเฮือนเขานี่เราอะ บ่กล้าไปวัดมื้อนี้
เป็นไหน อายหมู่
เขาซุ้ม เขาไปซุ้มเฮ็ดบุญของเขาแหละ
คนบ่คือหมู่
คนหลาย อายคนคนบ่คือหมู่
<laughs>
ช่วงแลงๆพู้นแหละสิไปเราอะ
อืม
เอ้ย
ชาลึกอีหลีเนาะ
แม่น
บ่คือหมู่อีหลีทานหมอนี่
เราคือหมู่อยู่บ่ ชาวแตงอ่อน
หมู่เนี่ยไปทั่วเบิดของบ้าน
เราไปทั่ว
แม่น
อ่าเจ้าใช้ร้ายเราบ่เราบ่ได้ไปไสเราบ่น่ะ
บ่ได้ใช้ล้านไผก็เห็นเบิดไผก็เห็น
ไปก็เห็น
โดย
บ่ได้ใส่ร้ายอีหลีหรอ
โดยเขาไม่เฒ่าก็เห็นเขาไม่เตียนก็
อ้าว
แล้วอิจฉาบ่อิจฉาทานแตงอ่อนบ่
เห็น
เอ้อ
อยากได้คือบ่
จั่งใดคือ
อยู่ก็เอากัน
ข้อยบอกอยู่ เราว่าย้านสาวแตงอ่อนบ่เอาอะ
เจ้าเชื่อว่าชาวแตงอ่อน จะ
มันเอา
บ่เชื่อบ่
เลือกเอา
ก็เขาบ่มาเอาก็แล้วแหละ
หืม
เขาบ่เอา เป็นได้เขาก็บ่เอา
อ้าว เห็นอะไรก็บ่เอา
โดย
แต่กี้คือว่ามักท่านหมออยู่ซะ
บ่ได้มักไผเว้า
เจ้าเจ้าจะถามเราบ่
เออเรามักท่านหมออยู่อะ
บ่ได้มัก
เอาอยู่อะ ท่านหมอบ่เอาตอนน่ะ บัดนี้ท่านหมอเปลี่ยนใจ
อืม
อยากได้สาวแตงอ่อน สาวแตงอ่อนมาสิบ่เอาบัดนี้ แก้กันไป พี่น้องเอ้ย
นี่เราคนบุพเพสันนิวาส
อืมตอนนั้นถามน่ะ ถ้าท่านหมอเอานี่สิ บ่ปะบ่ถิ้มเราคือจั่งซี้บ่ บ่แล้วอะ
แม่นบ่จะว่าวันนั้นบ่หรือพอแพทย์ว่าตัว
ก็แล้วไม่ได้เว้า บ่ได้เว้าบ่เอา
เออบ่ได้เว้าแล้วอะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งในคลิปเด้อแต่ว่าเจ้าบ่ได้เว้า
แล้วหลงบ่เนี่ย
เออเราหลงเราเขินเดะ เออแต่อยู่กับพ่อเฒ่าสุนทรก็จนตายจากกันเราอะ
อ่ามันนั่นน่ะ
บ่ถิ้มบ่ปะบ่เฮ็ดดอกเราอะ แต่งอนว่า เรา อันนั้นเดะท่านหมอน่ะ เจ้า เราลี้ให้อยู่แต่ในกระต๊อบแต่เราบ่ได้ออกไปไสเจ้าบ่เห็นเจ้าเห็นเราไปไสแน่ล่ะมื้อนี้
โอ้ย่างทั่วเบิด
มื้อนี้ได
แม่น
อ๊าดโต
หันเรา
ย่างทั่วเบิดอีหลีนี่
แม่นหันเราเว้าเถื่อเขามันใหญ่
เขาบ้านใหญ่
โดย
บ่อยากเชื่อได้แล้วอายหมู่เนาะ
อืม
แล้วก็เว้าวันนั้นแล้วว่าอาย
คนบ่คือหมู่ได้แล้วนะ
บัดไปวิทย์แล้วก็เฮ็ดแล้วละหยัง
อืม บัดไปวิได้เห็นรถ
โดย
อือๆๆๆ พิลึกอีหลีเนาะ
แม่น
คนมาตัวหมู่เลย
ท่านหมอนี่ พิลึกพิลั่น ซับซ้อนอีหลี อืม
เจ้าสิเอาลูกอีว่ากันกับพี่ผัว
ฮะ
กันสมมุติได้กับท่านหมอนะ
มาแล้ว
บ่เอาลูก
โดย
อืมแสดงว่ายังมักท่านหมออยู่เด้นี่ เนาะ
แม่น
จนบ่ปากแต่แตงอ่อนว่าเพิ่นท่านหมอ
ว่าท่านหมอบ่อยากได้ยิน
กลางคืนนอนเจ้าบ่ย้านบ่ซะแตงอ่อน
ญาตินั่นแหละเด้จำเป็นได้มันบ่นอน
ย้านหยัง
ยันหลังชีตกใส่หั่นแหละ
โอ้ ก็นึกว่าย้านท่านหมอมาหา
<laughs> ย้านบ่
ยันคือกัน
ย้านคือกัน
ยันหกคนยันพลังชียันตกใส่อะ
บ่จักย้านสังกะสีจักย้านฮอดท่านหมอมาหาบาดนี้
ข้อยว่าย้านท่านหมอดีกว่า
เจ้านอนอยู่ในเนาะ
โดย
นอนอยู่นอกมันหนาวบ่
โดย
อืม ลึกจังดี นอนอยู่นอกมันหนาวสาวแตงอ่อน
ต้องหาคนคู่ใจแล้วแต่แตงอ่อนนะเจ้า
หาคนคู่ใจ
อืม
อ๋อ อีลึกอีหลี ไผ มีแต่ท่านหมอแหล้วบ่เห็น จะว่าจั่งใดซะ เว้าลิ
ก็น้องแฝดจะให้แต่แตงอ่อนเอากับท่านหมอบ่
ก็แล้วแต่สาวแตงอ่อนแหล้ว
เจ้าบ่ได้บังคับแล้วบ่
ข้อยบ่ได้บังคับ
เออ